ยางอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ บุญประเพณีบุญบั้งไฟครับผม สถานที่กว้างขวางครับ จอดรถในป่าย่างรถ อืม แฟนพันธุ์แท้กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับพี่น้อง หลังจาก สงกอกสงกรานต์ กุ้งอีสานมาแล้วกุ้งอีสาน เป็นไลฟ์สดนะครับ ฝากติดตามด้วยครับสำหรับ เอฟ ซี แปดพัน กว่าท่าน แปดพันสี่ร้อย ท่านนะ อย่าลืมกดติดตาม นะครับ กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ เข้าสู่ ประเพณีบุญบั้งไฟช่องลุงโจพาเลาะช่วงนี้ก็ เบิดจากการจากงานขายของสงกรานต์ครับ มานี่แหละครับ มาสามนะครับ คนเคียงมัน เคียง ฮะ โอ้ย
คนนี้แต่งตัวเป็นตะเลียนดีเว้ย
อืม
เป็นแต่กำเงินเขาเลียนดีแฮะ
โอ้ย
ข่อยข่อยบ่ไล่มันเจ้าดอก
บ่ว่าแล้ว โอ้ยปาติ๋วดูแต่อยู่ปาติ๋วก็กำมวนแห้ง ปาติ๋วประเพณีต้องไปเลย